กราบสวัสดีครับ วันนี้ konbunchannel ก็มีเรื่องราวดีๆ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอเสนอหลวงปู่ดูมอบไว้ให้ลูกหลาน พระคาถามหาจักรพรรดิมีพลังครอบจักรวาล ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ คาถามหาจักรพรรดินี้เป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และถือว่ามีพลังครอบจักรวาล ทั้งทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้น ปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้น เป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเอง ทั้งยังเคล็ดในการปรับภูมิภพให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเจ้ากรรมนายเวร คาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชมพูประสูติในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิพยาชมพูบดีพระมหากษัตริย์ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์โดยผู้ที่รจนาพระคาถาบทนี้ขึ้นมาก็คือหลวงปู่ดูพรหมปัญโยแห่งวัดสแกจังหวัดอยุธยา พระผู้เป็นดั่งร่มโพแก้วที่แผ่กิ่งก้านใบบุญบารมีมอบความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์ทั่วทุกชั้นทุกอย่างไม่มีประมาณตามแนวทางแห่งพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดซึ่งพระคาถานี้เป็นพระคาถาหลักที่หลวงปู่ดูใช้ในการรวมบารมีแผ่เมตตาช่วยเหลือภูมิภพทั้งหลายทั่วสามแดนโลกธาตุและใช้ในการอธิษฐานจิตปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน โดยท่านได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลายรวมทั้งพระคาถามหาจักรพรรดินี้ไว้ให้แก่ลูกศิษย์ผู้เป็นหน่อโพแก้วต้นใหม่ในการทำหน้าที่สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์ในรุ่นหลักต่อไปก็คือพระอาจารย์วรงคตวิริยะทโรหรือหลวงตาม้าแห่งวัดถ้ำเมืองนะนั่นเอง การจะปรับภูมิภพได้ต้องอาศัยกำลังบุญที่เราได้สร้างบุญมา ได้ทำการอธิษฐานและเชื่อมบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรไปให้ตามเงื่อนไข 3 ประการคือ มีความสม่ำเสมอมากพอและนานพอ แล้วจึงสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ พระจักรพรรดินั้นเป็นพระปางหนึ่งของพระพุทธเจ้า ที่ครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเนรมิตพระรูปของพระองค์เองเป็นพระจักรพรรดิที่ใหญ่กว่ากษัตริย์ทั้งปวงเพื่อปราบมาร หากเป็นในยุคปัจจุบันก็คือพระพุทธรูปปางทรงเครื่องที่รู้จักกันดีก็คือพระประธานที่อยู่หน้าวัดเมรุจังหวัดอยุธยา คาถาพระจักรพรรดินั้นเป็นคาถาที่รวบรวมพุทธคุณครอบจักรวาลที่มีพลานุภาพมาก ช่วยปรับในเรื่องต่างๆจากร้ายให้กลับกลายเป็นดี หรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การสวดแผ่เมตตาให้ดวงจิตวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเราเพื่อปรับภูมิภพต่างๆให้เขาสูงขึ้นไม่ต้องทนลงทรมานไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามในบริเวณบ้านตามถนนตลาดหรือที่อุบัติเหตุบ่อยๆก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้ทั้งสิ้นหากเราไปอยู่ณที่แห่งใดก็ตาม หากต้องการเชื่อมบุญเพื่อปรับภพปรับภูมิส่งวิญญาณแก้ภพภูมิในบริเวณนั้นก็ให้กำหนดจิตแล้วสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดิแล้วน้อมแผ่ออกไปจะเป็นการส่งวิญญาณภพภูมิแถวนั้นโดยวิชานี้เราสามารถจะทำได้แม้ยังเราจะยังไม่มีตาทิพย์ดังเช่นพระอริยสงฆ์ไม่อาจจะเห็นรูปกายของเราโอปาติกะที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตามขอเพียงแค่จิตเรามีความใสสะอาดมากพอและน้อมจิตนั้นไปด้วยความเมตตาและหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย การแผ่บุญครอบบุญนี้สามารถใช้กับคนที่เรามีความปรารถนาหวังดีได้ด้วยหรือแม้กระทั่งกับศัตรูที่เราจะเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนกลับกลายมาเป็นมิตรก็ได้เช่นกัน ขอให้นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า ไว้เป็นการทำใจให้ทรงอยู่ในคุณงามความดี มีพรหมวิหารสี่ หรือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นที่พึงการไม่ถือโกรธผู้ใด มีแต่ความหวังดี เป็นการทำให้ใจเราสว่าง เมื่อใจเราสว่างฉันใด ย่อมกลบความมืดฉันนั้น วิธีสวดมหาจักรพรรดิเพื่อปรับภูมิภพ สำหรับท่านที่ไม่มีพระผงจักรพรรดิ ขอให้ทำจิตน้อมนำลึกถึงพระพุทธรูปปางพระจักรพรรดิ หรือพระพุทธรูปทรงเครื่อง และเริ่มสวดคาถา ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กราบสามครั้ง แล้วสวดคาถาจักรพรรดิตามกำลังของผู้ที่เกิดในแต่ละวันดังนี้ คือ อาทิตย์ 6 จันทร์ 15 อังคาร 8 พุธ 17 พฤหัส 19 ศุกร์ 21 และเสาร์ 10 คาถามหาจักรพรรดิ Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhammaṃ saṅgha pūjemi. ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริง โดยฉับพลันทันใจทุกประการ Imaṃ saccavānaṃ adhiṭṭhāmi, buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, สังฆัง อธิฏฐามิ หลังจากนั้นก็ให้เชิญพระเข้าตัว แผ่บุญปรับภูมิภพ ส่งวิญญาณด้วย บทสวดว่า Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ว่าห้าจบ แล้วกล่าวคำว่า Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ให้อธิษฐานจิตแผ่เมตตาออกไปให้กับดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จะระบุสถานที่ด้วยก็ได้